It's time for a Cup of Culture podcast. Let's grab a cup and sit back.
สวัสดีครับ ได้เวลาจิบกาแฟคุยกันเรื่องวัฒนธรรมองค์กรกับ A Cup of Culture อีกแล้วนะครับ วันนี้แก้วที่ สี่ร้อยห้าสิบเก้า อยู่กับผมทอมณัฐวุฒิ หาสวัสดิ์นะครับ ก่อนหน้านี้เราได้พูดถึงเรื่อง Quiet Quitting กันมาบ่อยนะครับ มันมีสาเหตุอาจจะมาจากความคาดหวังที่ไม่ตรงกันระหว่างพนักงานและองค์กร ที่องค์กรคาดหวังให้พนักงานทำบางอย่างที่ไม่ได้ตกลงกันไว้ก่อน หรือเรื่องที่ไม่ได้อยู่ใน job description แต่พนักงานหลายคนก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจความคาดหวังนี้ แล้วก็แอบรู้สึกไม่แฟร์ที่จะถูกเรียกร้องให้ตามคาดหวังให้ได้ โดยที่ไม่ได้ตกลงกัน โดยความคาดหวังที่มันนอกเหนือจาก job description เนี่ยครับ มันคือสิ่งที่เราสามารถเรียกรวมๆกันได้ว่า Organizational Citizenship Behavior หรือ OCB นะครับ และปัญหานี้นับวันยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วก็แสดงออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันนะครับ มันจะไม่จบแค่ quiet quitting นะครับ ดังนั้นวันนี้เรามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกันดีกว่าครับ เพื่อให้สุดท้ายแล้วนะครับ องค์กรสามารถที่จะจูนความเข้าใจให้กับพนักงานเข้าใจตรงกันได้ และยอมรับกันทั้งพนักงานและตัวองค์กรครับ ก่อนอื่นต้องเริ่มกันหน่อยนะครับว่า OCB หรือ Organizational Citizenship Behavior เนี่ยคืออะไร ถ้าตอบสั้นๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นหน้าที่พลเมืองในองค์กรครับ หรือถ้ายาวๆหน่อยก็คือพฤติกรรมเชิงบวกที่ไม่ได้อยู่ใน job description ที่พนักงานเลือกที่จะทำให้ครับ เพราะเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมงานและองค์กร โดยนิยามเนี่ยครับ มันหมายความว่า OCB เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องทำครับ แล้วก็ไม่ได้อยู่ในข้อตกลง โดย Dennis Organ นะครับ ซึ่งเป็นคนแรกที่นิยาม Organizational Citizenship Behavior เนี่ย เขาได้แบ่งกลุ่มพฤติกรรมของ OCB ไว้ ห้า ประเภทครับ ห้า ประเภทนี้ก็ได้แก่กลุ่มที่เรียกว่าเป็น altruism ครับ คือการที่พนักงานช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานหรือองค์กรโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน ตัวอย่างเช่นสลับกะกับเพื่อนใช่ไหมครับ หรือเก็บกวาดออฟฟิศหลังเลิกงาน ที่ทำงานที่มี altruism นะครับ จะเพิ่มขวัญกำลังใจให้กับพนักงานโดยรวม แล้วก็พัฒนา productivity แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงาน ต่อมาก็คือ courtesy ครับ คือความสุภาพและใส่ใจคนอื่นครับ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่สำคัญครับ เช่น ทักทายกันตอนเช้า หรือการถามไถ่เรื่องส่วนตัว มันเป็นการแสดงความใส่ใจครับ แล้วก็เปิดโอกาสให้ความสัมพันธ์ในที่ทำงานเกิดขึ้นได้ ต่อมาก็คือ sportsmanship ครับ มันคือความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่เป็นอย่างที่คาด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเซอร์ไพรส์เชิงลบนะครับ เช่นเพื่อนร่วมงานป่วยหนักกระทันหันครับ ทำให้เรามาต้องรับงานเพิ่มเข้ามาโดยไม่รู้ตัวครับ และการมี sportsmanship ที่ดีคือการที่เราไม่บ่นถึงเพื่อนร่วมงานครับ เพราะเราเข้าใจว่ามันคือสุดวิสัย แล้วก็เป็นแค่สถานการณ์ชั่วคราว ต่อมาก็คือ conscientiousness ครับ มันคือวินัยที่มากไปกว่าแค่การทำงานตามที่ต้องทำครับ ไม่ใช่แค่การเข้างานตรงเวลาหรือแม้แต่ส่งงานตรงเวลา แต่หมายถึงการวางแผนล่วงหน้าก่อนที่จะลาพักร้อน ให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยได้รับผลกระทบน้อยที่สุด หรือหาทางวางแผนไปสู่ผลลัพธ์โดยที่รู้ว่าบางครั้งเนี่ยงานที่มันต้องเสร็จมันก็ต้องเสร็จ ไม่ว่าจะต้องทำงานล่วงเวลาก็ตาม ข้อสุดท้ายก็คือ civic virtue ครับ คือการที่พนักงานเนี่ยช่วยเหลือองค์กรนอกเหนือจากเวลางาน เช่น การไปพูดถึงองค์กรให้เพื่อนฟังในแง่ดี หรือการรวบรวมทีมหรือเพื่อนร่วมงานนะครับมาร่วมกันวิ่งการกุศลหรือทำกิจกรรมเพิ่มเติม พฤติกรรมเหล่านี้นะครับมันช่วยสร้างความเป็น community แล้วก็ส่งผลต่อความพึงพอใจในงานโดยรวม และก็ performance ด้วยครับ โดยประโยชน์ของ OCB นะครับมันได้แก่เรื่องของการส่งเสริมขวัญกำลังใจในที่ทำงานครับ มันช่วยให้พนักงานเนี่ยรู้สึกว่างานที่ทำมันมีความหมาย เพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็ผลลัพธ์ที่ดีของงาน แล้วก็สร้างความเป็นสังคมภายในที่ทำงาน ลดความเครียดแล้วก็อีกอย่างสุดท้ายก็คือมันดีมากต่อ employer branding ครับ ทีนี้ด้วยข้อดีต่างๆของมันนะครับ แน่นอนแล้วฟังดูแล้วว่าเป็นสิ่งที่นายจ้างหรือตัวองค์กรเนี่ยได้ประโยชน์จากมันค่อนข้างเยอะนะครับ นั่นทำให้หลายๆ องค์กรเนี่ยมองหาวิธีในการพัฒนาการออกแบบ citizenship เนี่ยให้พนักงานมีความอินกับตรงนี้มากขึ้นนะครับ โดยจริงๆ เราก็มี best practice มาฝากประมาณ สาม ข้อด้วยกันนะครับ อย่างแรกก็คือการจ้างคนที่เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรครับ แน่นอนว่าพอเป็นเรื่องของวัฒนธรรมองค์กรนะครับ ค่านิยมองค์กรต่างๆ ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ และวัฒนธรรมองค์กรกับค่านิยมที่มันสอดคล้องกับความเป็นส่วนตัวของพนักงาน หรือค่านิยมส่วนตัวของพนักงานเนี่ย ถ้ามันสอดคล้องระหว่างองค์กรและพนักงาน มันจะมีโอกาสที่พนักงานคนนั้นเนี่ยจะแสดงออกถึง citizenship behavior มากขึ้นครับ เช่น เขาจะพูดถึงองค์กรให้คนอื่นฟังในแง่ดีมากขึ้น หรือเขาจะมีส่วนร่วมมีความ active ในการพัฒนาองค์กรมากขึ้นครับ ดังนั้นในขั้นตอนของการเลือกเข้ามาทำงานเนี่ยครับ การเปิดโอกาสให้กับพนักงานได้รู้จักสัมผัสภายในบรรยากาศองค์กรนะครับก็เป็นเรื่องสำคัญครับ ให้เขาเห็นว่าองค์กรเราปฏิบัติต่อกันยังไงครับ เช่น อันนี้ก็เรื่องของ courtesy ใช่ไหมทำงานกันยังไง หรือช่วยเหลือกันยังไงก็เป็นเรื่องของ altruism นะครับ รวมถึงการสื่อสารพฤติกรรมที่เราอยากเห็นไปตั้งแต่ขั้นตอนคัดเลือกไปด้วยก็ดีนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวผู้นำครับ เริ่มตั้งแต่ผู้นำระดับสูงเลยครับ ผู้บริหารเนี่ยต้องเป็นตัวอย่างของ citizenship behavior ครับ เพราะถ้าภาษาไทยเนี่ย citizenship มันหมายถึงหน้าที่พลเมือง ผู้นำทีมก็ต้องเป็นพลเมืองตัวอย่างให้ได้ครับ เพราะนี่เป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พนักงานเนี่ยเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำตามในลำดับที่เขาสามารถทำได้ในแบบของตัวเองครับ ต่อมาระดับผู้จัดการเองก็ต้องมีหน้าที่ในการเสริมแรงพฤติกรรม OCB นะครับ ด้วยการให้การชื่นชมโดยเฉพาะชื่นชมในที่ที่มีคนเห็นครับ ซึ่งดีที่สุดคือชื่นชมในที่ที่คนเห็นและเป็นทางการ เช่น ระหว่างประชุมทีม หรือดีที่สุดก็คือระหว่าง all hand meeting ครับ แล้วระดับพนักงานเองครับก็สามารถที่จะส่งเสริมพฤติกรรมนี้ได้ด้วยการมีการ shout out ครับซึ่งกันและกันเป็นเรื่องปกติ เช่นในอีเมลส่งงานเนี่ยอาจจะมีส่วนเสริมที่ทิ้งท้ายไว้ เช่น ขอปรบมือให้กับคุณเก่งที่มาช่วยกันทำงานจนดึกดื่นเมื่อคืนครับ จนเสร็จได้ในวันนี้ ต่อมา best practice สุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องของ performance management ซึ่งจะเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าการเปิดโอกาสให้มีการวัดพฤติกรรมที่เป็นพฤติกรรม citizenship นะครับ มันสามารถที่จะมีข้อดีก็คือมันช่วยให้สิ่งที่เราต้องการเนี่ยได้รับการวัดและได้รับการพัฒนา แต่ในการประเมินพฤติกรรม OCB เนี่ยก็มีประเด็นที่ต้องพิจารณาเหมือนกันถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในวิธีที่ส่งผลกระทบเชิงลบค่อนข้างเยอะครับ เช่น งานวิจัยพบว่ามันจะช่วยเพิ่มพฤติกรรม OCB ในพนักงานที่ไม่อยากทำครับ แต่แต่มันจะลดการทำพฤติกรรม OCB ในพนักงานที่เขามีความกระตือรือร้นที่พร้อมจะทำอยู่แล้ว แล้วองค์กรที่วัด OCB เนี่ยส่งผลให้พนักงาน burnout จากการที่หลายคนต้องเริ่มฝืนตัวเองทำพฤติกรรมโดยไม่เต็มใจ นอกจากนั้นเนี่ยมันเพิ่มโอกาสที่จะมีบทบาทที่ทับซ้อนกันระหว่างพนักงาน แล้วก็มันทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลองค์กรเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ เพราะว่าพฤติกรรมหลายอย่างไม่ได้เกิดขึ้นโดย motivation ส่วนตัว แล้วก็บางครั้งมันอาจจะขัดต่อกฎหมายแรงงานในบางจุดด้วยนะครับ ซึ่งสาเหตุหลักที่ทำให้มันมีผลกระทบทางลบเกิดขึ้นมานะครับ เป็นพื้นฐานมาจากความสมัครใจนะครับ เพราะว่า citizenship behavior เนี่ยหัวใจสำคัญมันคือความสมัครใจ แล้วก็เพราะว่ามันไม่ใช่เงื่อนไขที่ผ่านการตกลงกันมาก่อนนะครับ แต่มันเปรียบเสมือนเป็นโบนัสให้กับองค์กร ดังนั้นการที่องค์กรจะมาวัดสิ่งที่เป็นโบนัสในสายตาพนักงานเรียกว่าเป็นความไม่แฟร์ครับ รวมถึงหลายคนอาจจะมองเป็นความเอาแต่ได้ขององค์กรครับที่ชัดเจน และมันส่งผลต่อความรู้สึกทางลบต่อองค์กร ลดทอนความสมัครใจลงไปอีกครับ แต่การวัดก็ยังทำให้เขาต้องทำอยู่ดี มันก็ยิ่งนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้อีกเยอะมากนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยบางพฤติกรรมเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับทุกคนครับ เช่นการอยู่ดึกก็เป็นเงื่อนไขที่ยากกับคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับ โดยเฉพาะคนที่มีเด็กเล็ก นอกจากนั้นเนี่ยในเชิงของความแฟร์แล้วเนี่ยการประเมินก็เป็นปัญหาได้นะครับ เช่น พฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยหลายครั้งผู้ประเมินหรือ manager เนี่ยมักจะไม่ค่อยสังเกตเห็นหรอกครับ รวมถึงมันก็ยังเปิดโอกาสให้มีการประเมินแบบเลือกที่รักมักที่ชังอีกด้วยครับ OCB หรือ Organizational Citizenship Behavior นะครับเป็นพฤติกรรมที่สร้างความบาดหมางระหว่างนายจ้างและลูกจ้างเยอะมากๆนะครับ และการคาดหวังใดๆที่ไม่ลงตัวหรือไม่ได้ตกลงกันอย่างเป็นทางการเนี่ยครับ มันมักจะลงเอยด้วยความขัดแย้งแบบนี้นะครับ แล้ว quiet quitting เองก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในการแสดงออกรูปแบบหนึ่งนะครับ มันยังสามารถที่จะนำมาซึ่งปัญหาได้อีกหลายรูปแบบมากนะครับ การส่งเสริมพนักงานให้เกิด citizenship behavior ก็เป็นเรื่องดีครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราต้องมาดูเรื่องของผลตอบแทนและความสมัครใจเป็นหลักนะครับ การเซตความคาดหวังระหว่างองค์กรและพนักงานเนี่ยจะช่วยให้ทั้งคู่เนี่ยมีความลงตัวกันมากขึ้น หรือมีความเข้าใจตรงกันมากขึ้นถึงความคาดหวังต่อพฤติกรรมทั้งที่ตกลงและไม่ตกลงครับ เพื่อที่สุดท้ายแล้วเนี่ยการทำงานมันจะได้เป็นไปอย่าง smooth และไม่เกิดปัญหาขึ้นในอนาคตครับ และสุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ก็ตามเนี่ยวัฒนธรรมองค์กรก็จะเกิดขึ้นอยู่ดีครับทำไมเราไม่มาตั้งใจสร้างวัฒนธรรมองค์กรในแบบที่เราอยากให้เป็นครับ สำหรับวันนี้กาแฟหมดแก้วแล้วนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
And that's today's Cup of Culture. See you again next time.